สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้พี่ประไพ ผู้จัดการที่บริษัทอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชนนะคะ หลายท่านน่าจะรู้จักแล้วนะคะ แล้วก็ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของสมาคมนักสร้างสุขสภาวะองค์กรนะคะ วันนี้ อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนเข็มแรก วัคซีนเข็มแรกสำหรับผู้สูงอายุ <laughs> นะคะ ฉีดไปเมื่อวันที่เจ็ด นะคะ ก็ ไม่น่ากลัว แต่ แต่ แต่ตอนแรกน่ากลัว แต่พอฉีดแล้วไม่เป็นอะไรเลยค่ะ มีเป็นไข้ เป็นไข้นิดหน่อย แล้วก็มีท้องเสียนิดหน่อย แต่ไม่ได้ทานยาอะไร วันรุ่งขึ้นก็เป็นปกติดีนะคะ แล้วก็เข็มถัดไปก็จะเป็นประมาณเดือนสิงหานะคะ เข็มที่สอง ก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นหลังจากที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะมีความปลอดภัยมากขึ้น ก็อยากจะมาแชร์ให้หลายๆท่านนะคะ ลองเอ่อพิจารณาในการฉีดวัคซีนดูนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจในการดำรงชีวิตในปัจจุบันของหลายๆท่านมีความกังวลแล้วก็หวาดกลัวเรื่องของการฉีดวัคซีน แล้วก็เชื่อว่าวัคซีนจะช่วยนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้นะคะ ก็เลย เอ่อยังไม่ช่วยกันที่เอ่อเพียงแค่ฉีดวัคซีนมันก็น่าจะลำบากในสถานสถานการณ์ในลำดับต่อไปในการดำรงชีวิตในวันข้างหน้า อันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะต้องหันกลับมามองว่าช่วยกันรณรงค์นิดนึงนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราได้รับวัคซีนแล้วแนะนำอีกนิดนึง เพราะว่าอย่าประมาทในการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิต เพราะว่าถึงจะได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วก็เราก็ต้องยังระวังตัวอยู่ด้วย อันนี้ก็หวังว่าการฉีดวัคซีนจะเป็นผลที่ดีสำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ในวันข้างหน้าคิดว่า จะมีวิวัฒนาการใหม่ๆ หรือว่ามี เทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะตอนนี้ทุกคนก็จะเครียดมาก เพราะมีความหวาดกลัว การทำดำรงชีวิตหรือว่าการปฏิบัติงานหรือกิจกรรมต่างๆ ตอนนี้ก็หลายอย่างยกเลิก หลายอย่างต้องชะลอตัว มันก็ทำให้ งานหรือว่าวิวัฒนาการต่างๆล่าช้าแล้วก็ชะงักนะคะ ซึ่ง ซึ่งก็เข้าใจอยู่ในสถานการณ์ตอนนี้ว่า มันคาดเดาอะไรไม่ได้ในอนาคตนะคะ ก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ วางแผนในวันพรุ่งนี้นะคะ ให้ เอ่อ วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้นะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านช่วยกัน เอ่อ หันกลับมาดูแลตัวเอง หันกลับมาดูแลคนรอบข้าง แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นบุคลากรที่อยู่ในองค์กร แล้วก็อยู่ในสังคม เราก็คงจะต้องหันมาดูองค์กร แล้วก็สังคมของเรานะคะ โดยเฉพาะ ในสังคมที่จะต้องอยู่ร่วมกันกับคนเยอะๆนะคะ แล้วก็หลายๆหน่วยงานก็แนะนำมา ทั้งคุณหมอ ทั้ง ผู้เชี่ยวชาญที่มีความรอบรู้ทางนี้ก็ได้มีแนะนำแล้วก็บอกต่อมานะคะ ก็เลย อยากจะถือโอกาสนี้มาเชิญชวนในกลุ่มของพวกเราหรือว่า ให้พวกเราช่วยกันบอกต่อ แล้วก็กันช่วยกันกระจายเผยแพร่แนะนำนะคะ ให้หันกลับมาช่วยการรักษาสภาพนะคะ แล้วก็ดูแลสังคมของเราเพื่อ การดำรงชีวิตนะคะ ตอนนี้ต้องเอาเรื่องสุขภาพเป็นสำคัญ หลายๆท่านมี แนวคิดแนวทาง แล้วก็มี เอ่อ เรื่องดีๆมาเล่าสู่หรือว่ามาบอกต่อกันนะคะ ผ่านสื่อผ่านออนไลน์แบบนี้นะคะ ก็รออยู่นะคะ รอที่จะฟังแล้วก็อยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันเพื่อมาพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงเรื่องของ อ่า วิถีชีวิตใหม่นะ ที่เราจะต้องปลอดภัยจากเชื้อโควิดนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็มีความ เอ่อ สุขภาพกายสุขภาพใจมีความสุขนะคะ เป็นอย่างดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ